ฉันรู้กระซิบข้างๆหู
อันนี้วงอะไรอ่ะ
ว่าแทบขาดใจ
เคยฟังไหม
เพียง
เคยฟังเพลงเดียวอ่ะ
ให้ฉันแน่ใจจะอยู่เคียงข้างชั่วนิดนิรันดร์รวมสร้างฝัน กับฉัน
มีด้วยเหรอแล้วมันมีวงผู้หญิงวงที่มัน อะไรนะ
อยากอะไร
เทปป้าปอ
ให้เธอขาดใจ
อยาก
ใจ
รู้ว่าแบบ
ดัง
ตรงแถวๆนี้ได้
ฉันแน่ใจ
เกือบไปแล้ว
เป็นไงล่ะอีแม่อีป้าฮะ <laughs> ถ้ามองโลกสนุกไหม
เปล่านะ
นี่เด็กผู้ชายมันจะติดหญิงบ้างก็ยังดีกว่าให้มันไปติดยา ให้มานั่งกินเลยมาไป จ้ะ อ่ะทานเลยพี่ อ้าวนี่กระดาษ ไอ้นะ นี่นั่ง เรื่องของเด็กนะ
ฝากเพลงบทนี้ ไว้แทนคำว่าลาก่อน และคำอวยพร ขอให้เธอโชคดี หากวันใดท้อ อย่าแพ้เพราะเธอยังมี คนที่
เครื่องออกกี่โมงวะ
หวังดี แม้เราไม่เห็นหน้ากัน อยากให้เธอรู้ แม้วันที่เราต้องไกล
พวกเองไม่ต้องไปส่งเว้ย
อย่ามัว
ข้าให้เป้ไปเอง
เพราะเรายังผูกพัน
เองกลัวข้าเป่าปีกกลางดอนเมืองไงวะ
วันใดเหงา รับรู้เธอยังมีฉัน
ใครจะร้องวะ
คอยส่งใจ
ไม่เห็นหน้าเศร้าตรงไหนเลย
ทุกวันไม่มีวัน ส่งดวงใจ
เอ็งอย่าร้องด้วยนะ
ทุกวันก็คงไม่บ่อย
อย่าเลิกดิวะ
สักเล็กน้อยคอยฝัน
ข้าคิดถึงพวกเองทุกวันเลยวะ ข้ายังวาดรูปพวกเองไว้ที่หัวเตียง
แม้ไม่ใช่คำสัญญา เมื่อได้พบสิ่งดี
เอาอย่างนี้ ข้าจะไปจิกสาวๆมาฝากนะเว้ย
สวยแค่ไหนวะ
ก็ สวยมากเว้ย แต่ แขนขาจะใหญ่ไปนิดนึงว่ะ ทำไมวะ ก็ มันแน่นอนอยู่แล้วเว้ยเพราะเธอเล่นถือคบเพลิงตลอดตั้ง200 ปีอยู่อะ
นี่เองจะจิกเทพีเสรีภาพมาให้โหน่งวะ
อยากให้เธอรู้แม้วันที่เราต้องไกลห่าง อย่ามัวอ้างว้างเพราะเรายังผูกพัน หากวันใดเหงา รับรู้เธอยังมีฉัน คอยส่งใจให้กัน ทุกๆวันไม่มีวันหยุด ส่งดวงใจถึงกันทุกๆวันก็คงไม่บ่อย อีกสักเล็กน้อยคอยฝันถึงกันเมื่อยามหลับตา ฝากเตือนใจ แม้ไม่ใช่คำสัญญา เมื่อได้พบสิ่งดีมีค่า เราจะนึกถึงกัน ฝากเตือนใจ แม้ไม่ใช่คำสัญญา เมื่อได้พบสิ่งดีมีค่า เราจะนึกถึงกัน
แม่ก็กลับมาแล้ว ขึ้นนอนเถอะแม่
แก้วเหรอ งานเลี้ยงส่งเพื่อนเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะ
พ่อเขาโทรมาบอกว่าเดือนนี้คงมาไม่ได้
โถแม่ตอนนี้เขากำลังกวาดล้างพวกอิทธิพลนะคะพ่อเขาคงคดีเยอะค่ะ
คงงั้นมั้ง แม่ไปนอนก่อนนะ
ค่ะ
แก้วปิดบ้านด้วยแล้วกัน
ค่ะ
อ๋อเหรอ แก้วเหรอ แกอยู่ไหนเนี่ย
หมอชิด
เฮ้ยไปทำอะไรหมอชิดตอนนี้
ฉันจะไปชัยภูมิก็เลยจะชวนแกไปเป็นเพื่อนคืนนี้
คืนนี้เลยเหรอ
ใช่ตอนนี้ด้วยมีธุระสำคัญอ่ะแกจะไปไหม
ผมจะรีบไปรีบกลับครับแม่ไม่รู้ว่าไอ้แก้วมันจะไปทำอะไร แต่เสียงมันไม่ดีเลย ไอ้แก้วมันดีกับผมมากๆเพื่อนย่อมไม่ทิ้งเพื่อนผมหวังว่าแม่คงเข้าใจนะครับ
เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ ไม่มีคนที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและตามใจเหมือนเพื่อนเก่า จะทำไงตามใจแต่เราเพื่อนเรารักจริง เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ ไม่มีคนที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและตาม ใจเหมือนเพื่อนเก่า จะทำไงตามใจแต่เรา เพื่อนเราเข้าใจ เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ
เดียว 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 ถึงแล้ว เดียวถึงแล้ว
เดี๋ยวนี่จริงๆเลยนะแอบไปเงียบๆไม่บอกไม่กล่าวเลย
โหยเยนาไม่บอกอะไรก็แต่เดี๋ยวเขียนจดหมายทิ้งไว้นั่นไง
นี่จดหมายที่ไหนกันพี่นีมันเป็นโน้ตแค่2 บรรทัดเอง เด็กสองคนไปต่างจังหวัดกันตามลำพังกลางค่ำกลางคืนอย่างนั้นน่ะ
เออ บางทียายแก้วเขาอาจจะมีธุระด่วนก็ได้นะจ๊ะ
ธุระสำคัญขนาดไหนก็ต้องบอกให้เป็นกิจจลักษณะสิพี่ คอยดูนะ กลับมาแล้วน่าดู
บอกได้ไหม ว่าธุระด่วนของแกคืออะไร
เดี๋ยวก็รู้ ตอนที่แกรู้ว่าพ่อแกมีผู้หญิงอีกคนน่ะ เป็นไงบ้าง
มันก็ บอกไม่ถูกอะ
เศร้ามากไหม แต่ก่อนนะ พ่อเราอ่ะกลับบ้านทุกเสาร์อาทิตย์เลย แต่ปีนี้ทั้งปีอ่ะกลับแค่2 ครั้ง 2 ครั้งในรอบ6 เดือน
ใจเย็นนะแก้ว มันอาจไม่ใช่อย่างที่แกคิดก็ได้นะ
จอดตรงนี้แหละค่ะลุง
นี่ครับ เป็นไรเหรอแก้ว มาผิดที่เหรอ
เปล่า เข้าไปข้างในกันเถอะ